ค่ะก็วันนี้เป็นวันที่ทาง AWC เรียกว่าแถลงข่าวเตรียมพร้อมการเปิด AEC Trade Center พันทิพย์ Wholesale Destination ที่ location พันทิพย์ประตูน้ำเดิมนะคะ ซึ่งจะเตรียมพร้อมเปิดในวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้ ที่จะเป็นศูนย์กลางค้าส่งครบวงจรใหญ่ที่สุดในภูมิภาคใจกลางเมืองค่ะ ตรงนี้จะตอบโจทย์เรียกว่ากลุ่มผู้ผลิต และก็ผู้ประกอบการที่มีศักยภาพที่จะมาสร้างสถานที่แห่งนี้ให้เป็นศูนย์กลางการค้าให้กับภูมิภาค แล้วสร้างเสริมศักยภาพของไทยและกระตุ้นเศรษฐกิจการค้าค่ะ โดยกลุ่มเรียกว่ากลุ่มผู้ซื้อสามารถมา sourcing product คุณภาพที่ AEC Trade Center ที่พันทิพย์ตรงนี้นะคะ ก็อยากจะขอเชิญชวนเรียกว่ากลุ่มผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายเราให้มาเจอกันแล้วสร้างเมืองไทยเราให้เป็นศูนย์กลางการค้าค่ะ ค่ะ
แล้วราคาถ้าของจีนมันจะเหมือนราคาพอๆกับประเทศจีนไหมครับ
อ๋อในมุมของราคาเนี่ยตรงนี้เราคิดว่าเราจะตอบโจทย์ได้เนี่ยนอกจากอยู่ใจกลางเมืองที่สะดวกที่สุดก็สินค้าหลากหลายที่จะครบที่สุดแล้วก็ราคาดีที่สุดนี่คือราคาต้นทางเลยราคาผู้ผลิตค่ะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเรามีการ ร่วมกับ คอนเซปต์ที่จะส่งเสริมให้ผู้ประกอบการไทยเราไปสู่สากลก็จะเป็นศูนย์ที่จะส่งเสริมกระตุ้นการส่งออกและนำเข้าให้กับประเทศด้วยตรงนี้เราเลยAWC เลยเตรียมพร้อมเปิดพื้นที่กว่า 30,000 ตารางเมตรตรงนี้ที่จะเป็นศูนย์กลางค้าส่งแล้วก็จะเปิดพื้นที่ฟรี 6 เดือนเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจการค้าให้กับประเทศค่ะ
สินค้าของเราเป็นสินค้าประมาณไหนอะครับ
อ๋อค่ะเรื่องรายละเอียดต่อสินค้าจะหลากหลายหลายประเภทเดี๋ยวตามคุณอนันต์เสริมนิดนึงดีไหมคะ
ครับก็ในเรื่องของสินค้าเนี่ยจะเป็นสินค้าที่เราใช้ประจำวันทั่วไปนะฮะเป็นสินค้าที่มีการเปลี่ยนของแฟชั่นของดีไซน์สินค้าจำเป็นที่ต้องมาเดินทางมาเลือกมาดูของจริงนะครับ บางรายการอาจจะรู้สึกว่าเลือกออนไลน์ได้แต่ว่าถ้าเราซื้อค้าส่งปริมาณมากๆเนี่ย บางครั้งเนี่ยเราจะพบว่าสั่งออนไลน์มาแล้วของมันไม่ตรงปกนั้นที่นี่จะมาสามารถมาเลือกของแล้วก็ดู รูปแบบต่างๆแล้วก็สามารถสั่งในปริมาณมากๆในการผลิตเพื่อเอาไปขายได้ต่อนะครับแล้วก็ หมวดสินค้าเนี่ยตั้งแต่ว่าของกินนะครับของใช้ที่ประเทศไทยเป็นครัวโลกนะฮะพวก food และ fine food ต่างๆรวมถึง snack ที่เราประเทศไทยเป็นประเทศที่ส่งออกเยอะรวมถึงเครื่องดื่มต่างๆนะครับแล้วก็สินค้าที่เป็นสินค้าตกแต่งบ้านสินค้าใช้ในชีวิตประจำวันสินค้าในเครื่องครัว สินค้าที่เป็นของเล่นและเด็กที่ประเทศไทยเป็นฐานผลิตรายใหญ่นะครับสินค้าเครื่องเขียนซึ่งหมวดต่างๆเนี่ยเราเยอะมากผู้ประกอบการตอนนี้มาร่วมกันกับ11สมาคมที่ทางสภาหอการค้าและสภาอุตสาหกรรมให้ความร่วมมือในการจับมือกันกับเรานะครับเพื่อพาผู้ผลิตที่มีศักยภาพสินค้าไทยที่เกรดส่งออกราคาดีต้นทางไม่ได้ถูกจำกัดแค่ต้องไปให้กับต่างชาติใช้ประเทศไทยเราสามารถซื้อใช้เองได้ในราคาถูกที่พันทิพย์แพลทินัมครับ พันทิพย์ประตูน้ำ
<laughs> อยู่ใกล้กันใกล้กันตกลงจริงๆวันนี้เนี่ยกว่า 50,000 รายการแล้วค่ะประเภทสินค้าแล้วก็พูดถึงตอนนี้มีผู้ผลิตที่เข้ามาเตรียมพร้อมจะมาเปิดพื้นที่ก็กว่า 400 รายก็จะเข้ามาร่วมกันที่นี่ค่ะ
ความคาดหวังเกี่ยวกับโครงการครั้งเนี้ยครับ
อ๋อค่ะ เรียกว่าความมุ่งมั่นตั้งใจของ AWC ที่เราอยากจะสร้างให้สถานที่แห่งนี้เป็นศูนย์กลางการค้าของให้ประเทศไทยเราเป็นศูนย์กลางการค้าให้กับภูมิภาคตรงนี้จะเป็นจุดศูนย์กลางที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจก็ความคาดหวังก็อยากให้ผู้ประกอบการที่มีศักยภาพมารวมพลังกันแล้วก็สร้างความแข็งแกร่งแล้วก็ถ้าเรามีกลุ่มเรียกว่าสินค้าคุณภาพหลากหลายประเทศที่ตอบโจทย์ครบสะดวกและก็ราคาดีที่สุดเราก็จะดึงผู้ซื้อจากทั้งทั่วภูมิภาคมาที่เมืองไทยแล้วก็มาที่สถานที่แห่งนี้ที่ location นี้ที่ AEC Trade Center พันทิพย์ Wholesale Destination ให้เป็นจุดกระจายสินค้าแล้วก็ตอบโจทย์การค้าส่งอย่างครบวงจรแล้วก็ด้วยโมเดลที่เราเตรียมพร้อมทั้งออนไลน์แพลตฟอร์มที่จะเตรียม launch Phoenix Box ตรงนี้ก็จะเป็นโมเดลที่จะตอบโจทย์ในเรียกว่าครบวงจร Omni Channel นะคะแล้วก็ Solution Service Center ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์เสริมศักยภาพผู้ประกอบการก็ความตั้งใจอยากจะให้เมืองไทยเราแข็งแกร่งแล้วก็เป็นศูนย์กลางการค้าไปในระดับโลกและก็โด่งดังไปในระดับโลกขอบคุณนะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับ